สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ โป๊กเกอร์ยังคงเป็นเกมที่มนุษย์เรายังไม่สามารถไขปริศนาได้ทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งคนที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลก ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะสามารถจำได้ทุกสถานการณ์ในการเล่นได้ นับแค่เกม No Limit Hold'em อย่างเดียวก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับ แต่ผู้คนก็ยังสร้างสรรค์และคิดค้นรูปแบบเกมใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโหมด Six Plus หรือล่าสุดก็จะเป็นแนวล่าค่าหัวอย่าง Bounty แต่ไม่ว่าจะมีโหมดใหม่ออกมาอีกกี่ชนิดทำไมคนเก่งๆระดับท็อปของโลกเขาก็ไม่หวั่นไหว และสามารถทำเงินจากการเล่นได้ตลอด จะบอกว่าเขารู้ทุกอย่างมันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะเรายังไขปริศนาไม่ได้ทั้งหมด ช่วง run ดีก็คงไม่ใช่อีกเหมือนกันนะครับ เพราะพวกเขาต่างก็ผ่าน volume ในการเล่นมานักต่อนักแล้ว เหตุผลมันคืออะไรแล้วก็ลองมาหาคำตอบกันดูนะครับ โป๊กเกอร์ก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ เพื่อนๆลองนึกภาพว่าโป๊กเกอร์เป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าการจะต่อคำว่าโป๊กเกอร์ขึ้นมาได้ จะต้องมีจิ๊กซอว์กี่ชิ้น เพราะเรายังไม่สามารถไขปริศนานั้นได้ แต่เราลองสมมุติว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้เขามีอยู่ 10 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เก่งรองลงมาก็จะต้องมี 9 ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วค่อยๆ ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆตามลำดับฝีมือ และสมมติว่าพวก losing player มีจิ๊กซอว์ต่ำกว่า 5 ชิ้น อยู่มาวันหนึ่งคนที่เก่งที่สุดในโลกเขาก็ศึกษาเพิ่มเติม และพบกับกลยุทธ์ใหม่ๆ มันก็เหมือนเขาได้ตัวต่อเพิ่มมาใหม่เป็น 11 ชิ้นนะครับ นั่นมันก็หมายความว่าเขากำลังทิ้งห่างผู้คนอื่นๆขึ้นไปอีกนะครับ และสร้างมาตรฐานใหม่ในการเล่นขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่มีจิ๊กซอว์ 9 ชิ้นเขารู้สึกขี้เกียจขึ้นมา และไม่อยากศึกษาเพิ่มเติม เขาก็จะหยุดที่ 9 ชิ้นต่อไป ในขณะที่มาตรฐานการเล่นก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็น 12 13 14 ชิ้น จนวันหนึ่งจากที่เรามีจิ๊กซอว์ 9 ชิ้นแล้วทำเงินได้ มันก็อาจจะเริ่มหาเงินได้ยากขึ้น แล้วก็จะเริ่มกลายเป็น losing player แทนครับ เพราะมาตรฐานการเล่นที่เปลี่ยนไป ในขณะเดียวกันผู้เล่นที่มีต่ำกว่า 5 ชิ้น และเป็น losing player ถ้าหากว่าเขาขยันและมุ่งมั่น ก็สามารถหาจิ๊กซอว์ต่อไปเรื่อยๆได้ โดยการศึกษาจากคนที่เก่งกว่า ที่เขามีจิ๊กซอว์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งการจากการซื้อคอร์สเรียน หรือการจ้างสอนในรูปแบบโค้ชซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเรามีอยู่ 5 ชิ้น แล้วเราก็ไปเรียนกับคนที่มี 5 ชิ้นเหมือนกัน มันก็คงไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดได้มันก็คงได้ไม่เยอะมากทำให้การเลือกผู้สอนนี้ก็จึงค่อนข้างสำคัญนะครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากทำเงิน แต่ไม่อยากศึกษาเยอะจะได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันทำได้ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดเยอะครับ เพราะโป๊กเกอร์เราก็จะได้เงินจากคนที่เล่นแย่กว่าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีจิ๊กซอว์อยู่แค่ 5 ชิ้น แล้วอยากจะทำเงิน เราก็ต้องไปอยู่ในที่ที่คนส่วนใหญ่มีจิ๊กซอว์ต่ำกว่าเราใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีน้อย การทำเงินของเราก็จะค่อยๆลำบากขึ้นตามมาตรฐานที่ค่อยๆ ขยับขึ้นไปทีละนิด พร้อมๆ กับผู้เล่นในระดับต่ำที่ค่อยๆ หายออกไป เพราะเขาไม่มีความสามารถพอที่จะยืนในเส้นทางนี้ได้ครับ แต่กลับกันลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีจิ๊กซอว์10 ชิ้น ข้อจำกัดของเราแทบจะไม่มีเลย เพราะยังไงมันก็จะมีผู้เล่นที่จิ๊กซอว์มีต่ำกว่าเราอีกเยอะครับ เรียกได้ว่าเราสามารถเล่นที่ไหนในระดับไหนก็ได้เลย ซึ่งสุดท้ายก็จะเห็นว่าหนทางที่ยั่งยืนก็คือการศึกษานะครับ หากเราตั้งใจและมุ่งมั่นกับเส้นทางนี้จริง ๆ เราอาจจะต้องลงทุนลงแรง ค้นหาจิ๊กซอว์จากคนที่เล่นเก่งกว่า เพื่อขยับมาตรฐานตัวเองให้ตามคนอื่นทันครับ พยายามเปิดใจและรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆจากคนเก่งๆ หากเราฝึกฝนได้อย่างสม่ำเสมอด้วยแนวทางที่ถูกต้องจากคนที่เก่งกว่า ท้ายที่สุดเราก็จะสามารถตามจิ๊กซอว์ได้ทันคนอื่นนะครับ หรือไม่แน่เราก็อาจจะกลายเป็นผู้ค้นพบจิ๊กซอว์ชิ้นใหม่นั้นเองเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง basic หรือไล่ไปจนถึงขั้น advance ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่เว็บ PokerSpace.co ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง Line @pokerspace.co และทาง Facebook pokerspace.co ด้วยนะครับ